เอาเฮ้ยมาเร็วเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
นี่บ่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
นี่บ่ค่ะบ่าวเซียงศูนย์สาม
นี่แหละครับตามตัวยากเหลือเกิน เลขวิ่งเข้าวิ่งหกเข้าเต็มเต็มๆเอ้าไม่ยังก็หอยไหลแต่นี่
สวัสดีค่ะบ่าวเซียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะบ่าวเซียง
เก็บหอยมา
คุณอ่ะ
มาให้ยายบ่
นะพุ่นอ่ะ
เก็บหอยมาให้ยายกินบ่เมื่อนี้อมลูกแก้วมาบ่
ผมมา
เนี่ย อมลูกแก้วมาไปไปฉันไปไปไปเข่าห้อมกันเข่าห้อมกัน
ยางน้ำ
โอ้ ยากน้ำง้มหอยครับน้ำข้างมีแต่ขี้ตม อ่าให้ว่าเมื่อนี้ให้เกียรติกับทีมงานมากๆนะครับ หลังจาก อ่า ประกาศกิตติศัพท์นะครับ ประกาศชื่อเสียงมาโดยบอกศูนย์สามเม็ดเดียวถือ อ่า ต่อมานะครับ จะมาให้เลขวิ่งวิ่งหกเม็ดเดียวเขาครับแล้วก็วันนี้เขากลับมาเบิงว่าบาวเสี่ยงเนี่ยสิให้ตัวใดเมื่อนี้ ว่าบ่ทันฝันฝันไป
เมื่อนี้สิครับนวลเลขให้เบิ่งเลยครับ
โอ้เมื่อนี้สิคำนวณเลขให้เบิงเลย
แมนขอปากกาครับอ่าไอ้สมุดดินสอนะครับ
บ่ อ่าบาวเสี่ยงกันว่าบางนึงเป็นหยังคือได้ไปนำบาวเสี่ยงมา
กาทางเอฟ
หรือไป
ซี ไอ้นายทุนไงล่ะครับ บอกว่าตามตัวเลขให้แน่ยันซื้อพระท่าน
โอ้ตามตัวเลข
ยันอันก่อน
เลขวิ่งบาวเสี่ยงเนาะ
แมน
โอ้ เอาเอาบาวเสี่ยงกับมาหอดแล้ว
เสี่ยงกลับจากงมหอยพอดีเบิ่งหอยมีแต่โตงามๆพุ่นน่ะหอยเพิ่นน่ะ
โอ้บ่
พุ่นน่ะ
หอยเฮาซื้อคนก้อยได้เป็นยังไง
พุ่นน่ะ
ได้ก้อยเนี่ยกันเพิ่นขายกันเพิ่นบ่เอาไปให้ยาย
บ่าวเซียงค่ะนี่ค่ะ อันนี้ปากกาแดง
เอา
ฮะ เอาตั้งกล้องตั้งกล้องบาดนี่เอามาเบิงสูตรคำนวณบาวเสี่ยง โอ้เขียนตัวใหญ่ครับเขียนตัวใหญ่เขียนตัวน้อยบ่เห็นเลยบาวเสี่ยง เขียนตัวบักใหญ่ๆเลย อ้าวนี่ละ
โอ้ มาถึงบ่ต้องเว้ายังหลายทื่นรถบ่เว้าเสี่ยง
บ่ต้องว่าว่าสวัสดีครับเลยดึกเลย
ครับ ตัวเลขจากเมืองบาดาลมาสั่นครับ หลังจากไปมุดไอ้งมหอยมานี่
สูตรสูตรเมืองบาดาล
สุดเมืองบาดาล คันเห็น
ยังเฮ็ดเฮ็ดหยังคือเฮ็ดฮาฮาอยู่นี่คือจังเสียงหันเถอะเดี๋ยวนี้
บ่าวเซียงแล้วเอาบ่ได้
เว้าได้ครับเว้าได้
เราเอาเราเอาได้อยู่ครับ
เราเรายังสิเว้าอยู่เดี๋ยวให้เราคำนวณกันใส่สมาธิอยู่ตอนนี้ อืม
เห็นจังซี่ตงสือสวยงามนะครับ
อืม
โอ้โห เห็น
ซื้องามอะ
เห็นยางไปกับอุดรนี่ตงสือใส่ได้อยู่ที่นี่
แล้วล่ะบ่นี่
แล้วแล้ว
เอ้า
เอ้า
คำนวณจังไหนคือเขียนอากาจ๋าไว้จังซั่นคือบ่ตัดตัวใดตัวเด่นตัวรองบ่นี่
เลขประจำวัน จันทร์ฮอดวันเสาร์
โอ
โอ้เลขประจำวันจันทร์ฮอดวันเสาร์
้
ครับ
บัดนี้สามตัวนี่มักตัวใดบัดนี้นะ
บ่บ่แม่นจังซั่นนี่
นะ
เลขประจำวันนี่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์จังซี่นะขาดเสาร์นี่หั่น
บ่
อันนี้เอาเอาสามตัวสามมือพ่อ
เอาสามตัวสามมือพ่อ
เมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
งวดงวดนี้สิเน้นตัวใดบ่นี่ เน้นตัวใดขีดเส้นใต้ไว้ให้เนี่ย
ตัวใดมากที่สุดบ่าวเสี่ยง
มากมากที่สุดมากที่สุดบ่าวเสี่ยงมากที่สุดหลังจากไปงมหอยมาแล้ว เป็นจังได
อ๋อมา
เอาสีแดงขีดเนี่ยมันค่อยชัดเจนเอาสีแดงขีดเนี่ย มักสามเก้าสี่บ่บ่าวเสี่ยง
ครับ
เลขวิ่งเฮ้าวันนี้ได้ไป
ได้แล้ว
สิให้วิ่งตัวใดเขียนตัวใหญ่ไปเลยตัวใหญ่ไปเลย
ได้ตัวใดเอาเขียนเลยครับ อืม
เขียนไว้นั่นละข้างๆนั่นละ
เขียนเลยวิ่ง คือเฮ็ดคือหันเถอะเดี๋ยวนี้
บ่เราว่าเราสิพ่นไฟว่าซั่น
บ่
เราคืองามเลย สาม
โอ้งามครับบัดนี้
วิ่งสามงวดนี้บ่าวเสี่ยงให้วิ่งสามนะครับงวดที่แล้วบ่าวเสี่ยงให้วิ่งหกหลักร้อยงวดนี้ให้วิ่งสาม จำกำหนดหลักบ่ว่าเป็นหลักร้อยหลักหยังบ่
มา
วิ่งตามสบายเลย
ครับ
มีเป็นบนเป็นล่างบ่
ไม่ได้เป็นมนต์เลขเป็นเลขวิ่งสามตัวบน
โอ้เลขวิ่งสามตัวบนเนาะ
ครับ
ส่วนส่วนเลขล่างมีบ่บัดนี้
เลขล่างก็
เอาเขียนหน่อยนะ
มีมี
ฮะ
เลขล่างเก่าบ่
เอาเอาตัวเอาตัว เลขล่างก็เอาอยู่
ห่วยคือเว้าคือฤาษีแต่มีทั้งสี่ฮะสิเอาบ่เอาวะนี่ เนาะ
ซ้ำมันก็เราสิเป่าหยังจักอย่างหนึง
เอาเราในปากเราเราอมนั่นไว้ดินี่
โอ้อมลูกแก้ว
แล้วมีลูกแก้ว
อมลูกแก้วอมตลอด ลูกแก้วหน้าค่า
อืม อืมโอ้นี่ล่ะ
เราสิอมไว้ตลอด
ว่าอยู่คือจังเป็นอาอาอยู่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิค่ายออกมาเบื้องหลังจากที่เขียนเลขแล้ว
อืม
อ่าเลขล่างอันนี้ส่วนส่วนสีแดงนี่คือเลขล่างเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
อืม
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 โอ
สองห้า
อ่าตัวตัววิ่งวิ่งล่างนี่วิ่งตัวใดครับบ่าวเสี่ยง
้
เลขล่างมันก็วิ่งบ่
เลขล่างก็วิ่งคือกันวิ่งทั้งบนทั้งล่างล่ะ เขาเจ้าว่าปวดขานะ
อืม เลขล่างว่าเอาแต่เลขบนเลขวิ่ง
โอ
อ้ื
บ่มั่นใจเลขล่าง
ม เพิ่นให้แต่บนเนาะครับโอ
เพิ่นให้แต่บ้นมาเออเอาวิ่ง
อืมซ้ำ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 
เอา
วิ่งแต่บน
ย่ำให้พร้อม
ย่ำ
อ่าวิ่งแต่บนครับพ่อพี่น้องครับบ่าวเสี่ยงก็ได้ นี่เด้อ แต่ว่าเลขฝันยังบ่ฝันมันบ่
ครับ
เขียนสาม
อืมเลขฝันยังบ่ฝันเมื่อใดสิฝันที่นี่มีปกติเราสิฝันหลังจากเลขออกมาจากมือมันค่อยฝัน
ท่านในฝันเพีย
ยังไม่ได้ฝันจักเทีย
เดี๋ยว มือสองมือค่อยฝัน
โอ้มือสองมือค่อยสิฝัน
ครับ
ถ้าถ้าเบิ่งขันฝันจังไหนค่อยสิมาให้สัมภาษณ์เนาะ
ครับ
แล้วมันให้ถามเนี่ยลูกแก้วนี่อมไว้เห็นหยังลูกแก้ว
ผมไม่ ซื้อ
อมไว้ซื่อๆนี่แต่ละมื้อนี่แต่ละมื้อนี่อมอมเปลี่ยนลูกไปเรื่อยเห็นบ่
ครับ
เพราะว่าสังเกตมื้อนี่เป็นลูกสีดำเนี่ย
โอ
ใส่ใส่เป็น
มื้อ้นั้นเป็นลูกสีใสๆเอาออกมาโซ่เนี่ยบอกเอาลูกอมนี่ไหม
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับเบาเสียงโชว์หน่อย ลูกแก้วไหม
คุณน่ะเต็มถุงเสื้ออยู่
อืม
โอ้โอ
โอ้มื้อนี่สีนี่ครับพ่อพี่น้องครับ
้ สีลุงเว้ยน่ะเขาเอิ้นสีหยังสีลุงบ่นี่
สีน้ำเงิน
ผมบอก
อืม
เอา
มีมีหลายลูกปะไหนเมื่อเมื่อนึงอมจากลูก
ผม เปลี่ยนมือละลูกมือละ สี
เมื่อละลูกเมื่อละสี
อืม
ครับ
ทั้งเบิดมีจักสีครับ
โอ้พูนน่ะเอา
โอ
เอฟ ซีเบิ่งเด้ออะ
้ บ่
พูนน่ะ
อืม
อ้าวบาทนี่ บ่แม่น เดือนละสามสิบลูกคุณบ่เนาะบาดนี้อมแต่ละเทื่อน่ะ
โอ้อมอีหลีเนาะ เดี๋ยวข่อยเห็นอยู่วัดข่อยนั่นอยู่วัดก็มีไอ้อันนี้อมบ่นี่เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งอันอันแปรๆนี่อมบ่
เอ้า
อันแปลๆนี่คือหยังเบาเสียง
อ๋อ แก้วแก้วเอื้อน
เจ้าคือกัน
ครับ
แก้วคือกัน
ที่มา ที่มาที่ไปไปได้มาแต่ไสค่ะ
เอามาแต่หุ่นในวัดป่าบันแดงบุรพาราม
โอ้
อ
อืมื
ม
ค่ะ
ไปเอาอยู่วัดโหระพารามคือเว้าคือชื่อเป็นตะกินกับก๋วยเตี๋ยวเถอะ
วัดบุรพาราม
โอ้บูรพารามอ๋อ
โอ้บูรพาโอ้
ขอโทษด้วยครับสันที่เว้าผิด
โอ้ย
อืม
อืม
อีหยังนั่นน่ะอยู่ในถุงส่งน่ะ
ลูกแก้ว
ลูกแก้วอีกแล้ว
ลูกแก้วก็มีอีกใส่เอาออกมาเบิ่งดู
เอาออกมาเบิ่งอีกลูกโอ้ลูกแก้วคือหลายเถอะ
เอาไว้เฮือนมาแล้วที่ เอาไปเฮือนแล้ว
โอ้เอาไว้เฮือนแล้ว
เอาไว้เฮียนแล้ว
ครับ
อืม
อืม
โอ้เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ให้ค่า อันขนมเพิ่นอยู่ดอกจักร้อยเดี๋ยวสิให้ค่าน้ำขนมอยู่
อืม
อืม อันนี้คือหน้าตา อ่าบ่าวเสี่ยงนะครับบ่าวเสี่ยงศูนย์สามซึ่งงวดที่แล้วบ่าวเสี่ยงนี่ก็ ให้วิ่งหกเนาะวิ่งหกกับเขาลักร้อยบนเนาะ
ครับ
อ่างวด ตำอิดตำก้อยอีดีนี่ก็คือให้ศูนย์สามออกศูนย์สามพ่อพี่น้อง เอ่อฉะนั้นแล้วงวดนี้เดี๋ยวเขาตามต่อว่าบ่าวเสี่ยงที่ให้มาเนี่ยแต่ว่าแปลก ขอเลขวิ่งล่างบ่ให้ให้แต่ตัวจับคู่ล่างแต่ว่า
ครับ
ในส่วนบนให้อยู่เป็นวิ่งสาม
ครับ
อืม เป็นวิ่งสามนี่ เลขวิ่งวิ่งบนให้วิ่งสาม สำหรับ บ่าวเสี่ยงศูนย์สาม แล้ววันนี้เลขเลขซุ้มนี่ผู้ใดมักตัวใดก็เอาไปซื้อได้เลยบ่
ครับ
สามตัวนี่หกหางนี่ แม่นบ่
ครับผม
อืมเพิ่นเป็นบ่ใครเว้าแห้งนะครับเพิ่นสิเว้าอันนั้นเว้าเพื่อนในหอยนี่ไปไปงมมาขายงมมาสู่ยายกิน
ครับ
นะ
มาขาย
งมมาขายน้ำ
เอามาขาย
ครับ
อืม
โอ้
โอ้ บัดยามนอนไข้ออกบ่ลูกแก้ว
ขาย
ไข้อยู่บ่ ละไข้เด้อมันสิแล่นลงคอดิ ถ้ามันแล่นลงคอมันอันตรายไหมดิ อืมเอาก็ถือว่าชัดเจนนะครับสำหรับตัวเลขของบ่าวเสี่ยง อ่าศูนย์สาม นะครับ บ่าวเสี่ยงยอดกตัญญู
เลี้ยงแม่นบ่จันเลี้ยงแม่
เลี้ยงย่ายตัวเลี้ยงย่าย
เลี้ยงยาย
อืมเลี้ยงย่ายถ้า อ่าไปงุ้มหอยงุ้มหยังงุ้มหยังขาดเหลือหยังนะงุ้มมาเรียบร้อยแล้วแกที่บ่อยู่บ่เศร้าเด้หลังจากที่งุ้มมาแล้ว
อืม
ครับ
ยายก็จะเป็นผู้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ให้ยายกินยายเป็นอัมพาต
ครับ ครับ
อืม
อ่าหลังจากงุ้มแล้วเราเราสิบ่อยู่บ่เศร้าเราขยันย่างบัดนี้
ครับ
อ่า
ย่างตั้งแต่บ้านเฮานี่เข้าอุดร
อืม
ไปฮอดอุดรแล้ว ย่างกลับขึ้นมามาบ้านเฮาคือเก่า
อืม
ถามว่าย่างไปหยังบ่มีเป้าหมายย่างซื่อนี่
อืมย่างซื่อๆถือว่าออกกำลังอืม
ถือว่าออกกำลัง ช่วงนี้ได้ย่างบ่บ่าวเสี่ยง
บ่ได้ย่าง
บ่ได้ย่าง
ครับ
เวลาเฮาย่างเข้าไปอุดรนี่เฮาย่างไปเป้าหมายมีหยัง ย่างไปหั่น
ไปยามอ้าย
หัวพยายามอ้าย
อืมเห็นเขาเจ้าจักเทื่อบ่ล่ะ
บ่เห็น
บ่เห็น
บ่เห็นจักเที่ย อืม
แอดก็สิมักแต่ตุ่มหูบ่าวเสียงนี่แหล้ว
ตุ้มหูนี่โพดแล้วอยู่ร้านหลายอยู่เด้อซุมนี่เด้อ เขาส่งมาจากลาซาด้าย่ามเขามัดของมาหลายหลาย
เออ มักแต่ตุ้มหูบ่าวเสียงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม มันหน่อยโพดนี่ว่าเสื้อแม่นสิจ่อข้างพี่ใส่อีกก็บ่เบิดอยู่ร้าน
อืม
ไปเอาเนี่ย แวะไปหาเด้อ
เอา
อืม
มาละ
มีปูสี่ศูนย์นำนี่อยู่ข้อ
บ่
เดี๋ยวเราสิเอาให้เบิ่งเอาออกมาเบิ่งแนววาวเสียง
ใส่ใส่ใส่ผู้ที่สนเป็นจังได
มีพระอย่างแนวออกไม่เบิ่งนะครับ เอางานออกมาปูสี่ศูนย์นั่นเห็นบ่
โอ้
อืมนี่ปูสี่ศูนย์นี่นี่
โอ้ของแท้
ของแถว
นี่คือปูสี่ศูนย์ครับ
โอ้ของแท้ของแท้พี่น้องเอ้ยผู้ใดเบิ่งทันก็ทันผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็บ่ทัน
อืม